เมื่อพูดถึงหนังตำรวจคู่หู คงไม่มีคู่ไหน มันถึงใจมากไปกว่า Bad Boys สุดยอดหนังแอคชั่นฮาสนั่น มันขึ้นหิ้งแห่งยุค เก้าสิบ ผลงานที่ไม่ว่าจะกลับกันมากี่ครั้ง ก็ใส่เต็มความวินาศสันตโร ระเบิดภูเขาเผากระท่อม แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าในทีแรก ไอเดียหนังตำรวจคู่หูต่างขั้วสุดวายป่วง เป็นหนังคู่หูคนขาว
What you gonna do? What you gonna do when we come in?
Hey, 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 uh-uh, no, no, never. Y'all will never do that again.
เดิมทีแล้ว นี่คือโปรเจกต์ที่ทางสตูดิโอหวังดึงตัวสองดาวตลกคนดังในยุคนั้น อย่างดาน่าคาวี และจอห์นโลวิส มารับบทนำ แต่โชคดีที่ทั้งคู่ปฏิเสธบทนี้ไป โปรดิวเซอร์มือฉมัง เจอรี่บร็อกไฮเมอร์ เลยปิ๊งสุดยอดไอเดีย ไม่เอาแล้วคนขาว มีให้ดูแล้วกันเกลื่อนตลาด ดันไอเดียสร้างหนังตำรวจคู่หูคนดำ เรื่องแรกของฮอลลีวูด
What you gonna do? What you gonna do when they come?
ไอเดียที่ฟังดูแสนจะธรรมดาในยุคนี้ แต่ย้อนกลับไปในวันนั้น คนที่ได้ยิน ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าแป๊กแน่นอน
Don't be alarmed, we're Negroes.
Too much bass in your voice.
นักแสดงคนแรกที่เข้าร่วมโปรเจกต์ คือ Martin Lawrence ดาวตลกที่กำลังดังเป็นพลุแตกจากซิทคอมมาติน หลังตอบตกลง มาตินได้เสนอไอเดีย ว่าคนที่เหมาะมาแท็กทีมเป็นคู่หูเขาที่สุด ไม่มีใครเหมาะสมมากไปกว่า วิล สมิธ หนุ่มหน้าละอ่อน ที่กำลังเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเขา จากซิทคอม The Fresh Prince of Bel-Air
Did y'all interview with my partner, Will Smith?
I'll see you on set in a minute, all right? Okay.
Love you, man.
แม้ทั้งคู่จะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่นับตั้งแต่วินาทีที่มาติน ต่อสายไปหาวิล เพื่อชวนเล่นหนังด้วยกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพอันแสนยาวนาน ของคู่หูขวางนรกตลอดกาล
We ride together.
ลุยด้วยกัน
We die together.
ตายด้วยกัน
Bad Boys for life.
เรื่องราวของแฟรนไชส์นี้ไม่เคยมีอะไรซับซ้อน มันคือเรื่องราวของสองตำรวจนักสืบต่างขั้วแห่งนครไมอามี คนหนึ่งคือสายเจรจา รักความสงบ
Knock and talk.
แต่ดันจบเหตุทุกครั้ง
Knock, knock.
เพราะมีคู่หูสายบวก
We just want to talk. You want to talk? Well, go ahead. They can't hear you because they're still shooting at you.
อยู่ด้วยกัน ทั้งคู่คือสุดยอดผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ปราบโจรชั่วด้วยวิธีที่ไม่เหมือนใคร กล้าแหกกฎเพื่อผลลัพธ์ จนได้ฉายาว่า Bad Boy
I didn't do all this.
You didn't shoot anybody?
Well, come on, Cap. You know I shot some people.
Yeah.
จากไอเดียที่ใครก็บอกว่าไม่ work กลายเป็นจุดเปลี่ยนพลิกชีวิตของสองนักแสดง ให้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ขวัญใจมหาชน
For life, baby.
มาคัสเบอร์เนตและไมค์ราวลีย์ถูกยกให้เป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในประวัติศาสตร์โลกภาพยนตร์
I love you, man. Fuck you, Marcus.
ขบเคี้ยวกันมันแบบลิ้นกับฟัน ด่ากันแทบตาย แต่สุดท้ายก็เพื่อนกัน
That's what I like, teamwork. Already a beautiful relationship.
ถึงหนังจะประสบความสำเร็จทำเงินเป็นปรากฏการณ์ทั้งสามภาค แต่กว่าที่แฟนหนังจะได้มันกันแต่ละครั้ง เราต้องอดใจรอกันแบบข้ามทศวรรษ เพราะจากหนังภาคหนึ่งมาถึงสองพวกเราต้องรอกัน แปด ปี จากหนังภาคสองมาถึงสามยิ่งแล้วใหญ่ พอรอกันถึง สิบเจ็ด ปี การมาถึงของหนังภาคสี่เลยกลายเป็นการรอคอยที่สั้นสุดในประวัติศาสตร์ เมื่อสองซูเปอร์สตาร์เว้นช่วงห่างไปแค่ สี่ ปี ซึ่งความดีความชอบนั้นต้องยกให้กับสองผู้กำกับเพื่อนซี้ อาดิลเอลอาร์บีและบิลาฟาลา ที่รับช่วงต่อแฟรนไชส์จากไมเคิลเบย์ปลุกชีพตำนาน คู่หูขวางนรกได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบ กับ Bad Boys for Life ผลงานที่อาจไม่สาแก่ใจเท่าวันวาน แต่ก็ตอกย้ำสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟรนไชส์นี้เป็นที่รักของคนดูมาตลอด สาม ทศวรรษ
That was Bad Boys, Bad Boys one, yeah.
When I look at these pictures, I realized that I was looking forward and trying to go and trying to go somewhere and trying to create, not realizing I was in my dream. This is the height of the dream that I had.
Bad Boys แต่ละภาคต่างสะท้อนถึงตัวตนของตัวละครตามช่วงวัย จากคู่หูวัยหนุ่มสุดห้าว สู่คู่หูวัยกลางคนชนไม่ยั้ง และจนถึงล่าสุด พวกเขาได้กลายเป็นคู่หูรุ่นเก่า ที่เริ่มมีการตั้งคำถามถึงเป้าหมายของชีวิต ที่อาจมีอะไรมากกว่าแค่บู๊ไปวันๆ มาคัสได้เห็นลูกสาวตัวเองแต่งงาน มีหลานออกมาให้อุ้ม จนเริ่มคิดที่จะ retire
Here we go again.
ส่วนพี่ไหมที่ใช้ชีวิตเหมือนหนุ่มตลอดกาลได้พบกับจุดหักเหของชีวิต เมื่ออดีตอันโหดร้ายจากภารกิจลับสมัยละอ่อน ได้กลับมาเล่นงานเขา ในรูปโฉมของอิซาเบลอาเรทัส เจ้าแม่ค้ายาสุดโหดที่เขาเคยหักอก
The witch.
แถมดันเผลอให้กำเนิดทายาทอสูรอย่างอาร์มันโดอาเรทัส สุดยอดมือสังหารที่ถูกแม่ของตัวเองปั่นหัว ให้ออกล่าชำระแค้นพ่อของตัวเอง
You got a fucked up family, Mike.
Bad Boys for Life ไม่เพียงเป็นหนังภาคที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลของแฟรนไชส์แต่ยังกลายเป็นหนัง ภาคที่ได้รับเสียงวิจารณ์ดีสุดอีกเช่นกัน ทางสตูดิโอแทบจะไฟเขียวภาคต่อในทันที แต่แล้วโปรเจกต์กลับเจอตบสนั่นวงการ ความน่าอับอายที่เกิดขึ้นบนเวทีออสการ์ปี สองพันยี่สิบสอง เปลี่ยนมุมมองที่ผู้คนมีต่อความเป็นพระเอกของวิล สมิธไปตลอดกาล เขาต้องใช้เวลานานนับปี เพื่อเดินสายขอโทษออกสื่อ น้อมรับทุกคำด่าที่เขาคนนี้สมควรได้รับ ชื่อเสียงของวิล สมิธกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจลบล้าง หลายโปรเจกต์หนังที่เคยเตรียมไว้ ต่างถูกสตูดิโอเทกระจาด แต่ไม่ใช่สำหรับ Bad Boys ที่เลือกพลิกวิกฤตเป็นโอกาส หยิบประเด็นที่เคยเป็นที่ถกเถียง มาเป็นไอเดียในการสร้างสรรค์เรื่องราวใหม่ เมื่อ Bad Boys ต้องกลายเป็น Bad Guys
We're being framed.
Bounty is dead or alive. You hit? No. Black jelly bean. Nobody likes that shit.
Bad Boys Ride or Die ภารกิจที่ไม่เหมือนครั้งไหนๆของไมค์และมาคัส หลังการจากไปของผู้กองปากจัดกัปตันฮาวเวิร์ด
Fuckers, fuck 'em all.
พวกเขาต้องช็อกอีกครั้ง เมื่อชื่อเสียงของผู้กองต้องแปดเปื้อน ถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับคดียาเสพติด
We now have evidence that the late Captain Conrad Howard was working with drug cartels for years.
คู่หูขวางนรกได้สาบานจะล้างมลทิน กู้ศักดิ์ศรีกลับมาให้จงได้
I don't know how high up this shit goes, but don't trust anybody.
แต่เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ความจริง ทั้งไมค์และมาคัส กลับโดนใส่ร้ายให้กลายเป็นผู้ร้าย
We got two suspects, Lowry and Burnett.
คู่หูขวางนรกกลายเป็นนักโทษหลบหนี ถูกไล่ล่าโดยตำรวจด้วยกันเอง แถมยังถูกแก๊งค้ายาตั้งค่าหัว โดนไล่ล่าจากทุกแก๊งในเมือง
Just us, no backup.
ทั้งคู่จะทำอย่างไร เมื่อต้องตกอยู่คนละฝั่งกับกฎหมาย
We need guns, a ride,
Some clothes.
Are y'all stealing our clothes?
Just because we black, we stealing your shit? What?
Look at your shirt.
เรื่องความฮาไม่ต้องห่วง เคมีระหว่างสองพระเอกตลอดกาลคือความดีงามที่ปฏิเสธไม่ลง แต่ส่วนที่ท้าทายเป็นพิเศษในครั้งนี้ คือการลุยฉากแอคชั่นในวัยที่มากขึ้น
I need nasty Mike, bad boy.
วิล สมิธในวัย ห้าสิบห้า ปี ต้องบู๊สุดตัวกับ Martin Lawrence ที่ตอนนี้อายุปาเข้าเลขหก กลายเป็นโจทย์สุดท้าทาย ให้สองผู้กำกับอดิลและบิลาลเนรมิตคิดฉากแอคชั่นรูปแบบใหม่ ให้สมกับวัยตำรวจรุ่นเก่า
We're not losing today.
แต่ยังคงไว้ซึ่งความมัน โดยมุมกล้องสุดพิสดารที่ทำให้แบรนด์ของ Bad Boys กลายเป็นตำนาน
Oh, chitty chitty bang bang, motherfucker.
หลังปูทางไว้ในฉากหลังเครดิต จาคอบสปิโอกลับมารับบทเป็นอาร์มันโดอาเรทัส ลูกชายของไมค์ลาวลีที่ยังคงต้องชดใช้กรรมที่เขาเคยก่อ แต่แล้วการหักหลังที่คาดไม่ถึง ก่อให้เกิดการผจญภัยครั้งแรกของพ่อลูก ที่ไม่เคยได้ใช้เวลาร่วมกัน นอกจากเคยซัดกันจนเกือบตาย ไม่เพียงแค่ลูกชายตัวแสบที่กลับมา แก๊งขวางนรกรุ่นใหม่อย่างทีมแอมโมก็ยกทีมกลับมาร่วมจอ ทั้งพาวล่านิวเนส ในบทริต้าเซซาดา อดีตฐานไฟเก่าของไมค์ที่ตอนนี้ก้าวขึ้นเป็นผู้กองแทนที่ฮาวเวิร์ดผู้ล่วงลับ อเล็กซานเดอร์ลุดวิกในบทดอน หนุ่มไอทีร่างบึก พึ่งพาได้ทั้งงานคอมและงานบู และวานเนซ่าฮาเจนส์ในบทมือปราบสาวสุดฮอต เคลลี่ แต่ที่เด็ดที่ เอฟ ซี เขารู้กัน
Who the fuck are you?
คือการกลับมาของเดนิสกรีนในบทไอ้เรจจี้ อดีตหนุ่มติ๋มร่างโต ที่โดนพ่อตาเล่นยับในหนังภาคสอง
Do you hear me? Speak the fuck up, Reggie.
And I'm going with him. And if I'm there, you know what it's gonna be? Chitty chitty bang bang, nigga.
เวลาผ่านมาแล้วตั้ง ยี่สิบ ปี หนังก็ยังเอามันกลับมาด่าเหมือนเดิม
You need to get a job.
I'm a U S Marine, sir.
Well, then you need to deploy. Mike, there's a storm coming. Things are gonna get bad.
Y'all are some terrible fucking fugitives.
I got this. Go, go.
Bad Boys Ride or Die พุธที่ ห้า มิถุนายน ในโรงภาพยนตร์
Uh-uh.
Be gone, Gator.
I rebuke you.
See, Mike, that's how you command the universe.
That motherfucker racist, Mike. Go. That motherfucker racist.
สมาชิก เอส เอฟ Plus ที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ Bad Boys Ride or Die ในโรงภาพยนตร์ Zigma CineStadium Presented by ซี ทู รับทันที มินิโปสเตอร์ ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สาขาที่ร่วมรายการ สัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบในโรงภาพยนตร์ Zigma CineStadium Presented by ซี ทู เป็นส่วนหนึ่งของทุกความอลังการ ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า หกสิบสี่ ตัว ได้ยินทุกรายละเอียด กระหึ่มทุกคิวบู ตระการตาด้วยระบบภาพดิจิทัล Cinema โฟร์ เค ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุด บนจอภาพแบบ Giant Screen ตื่นตะลึงเต็มตา พร้อมการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat นั่งตรงไหนก็ชัดเจนสุดๆ สัมผัสสุดยอดประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์ Zigma CineStadium Presented by ซี ทู ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคิดว่าการกลับมาครั้งนี้ จะแป๊กหรือปัง หากคุณรักหนังแอคชั่น ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง มันกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย